ยายจิ๋วใส่หาผ้ามวนค่ะมื้อนี้ยายจิ๋วสิมาอ่า บีบเอาน้ำมะนาวค่ะเพื่อนๆที่เก็บหล่นมาเนาะจ้าเนาะค่ะเฮาสิมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานกันจ้า แล้วยายจิ๋วก็นำบักนาวที่ล้างสะอาดแล้วมาผ่าเป็นซีกๆไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะบีบเอาน้ำมะนาวบางคนเขาก็ต้มทั้งเปลือกเลย แต่ว่าสูตรนี้ยายจิ๋วย่านสีบ่สวยนะคะต้องการสีที่เหมือนหัวเชื้อที่เฮาซื้อมาเนาะค่ะ ค่ะยายจิ๋วจะไม่ผสมส่วนอื่นเลยนะคะ นอกจาก น้ำมะนาวสดๆค่ะ แล้วก็หัวเชื้อผลิตภัณฑ์ล้างจานที่ซื้อมาค่ะ ก่อนสิบีบเฮาก็ใส่ถุงมือก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าบักนาวนี่ มันก็เป็นมีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างเนาะจ้า มันจะทำให้แสบมือนะคะ กว่าเราจะเสร็จค่ะ มันจะเสียเวลาหน่อยแต่เราไม่ได้กรองอะไรมากมายค่ะบ่ได้กรองน้ำออกแล้วค่ะ ก็กรองไปในตัวเลยนี่ละค่ะได้สามกิโลสำหรับมะนาวหกกิโล อ่าบีบน้ำได้สามกิโลค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะใช้หมดนี่เลยนะคะ ไปจ้าพี่น้องไปต้ม บางคนก็ต้ม บางคนก็ไม่ต้มนะคะ สูตรนี้ยายจิ๋วจะต้มค่ะ
เอาน้ำมะนาวนะคะสามกิโลแล้วก็น้ำอ่าปกติธรรมดาสามกิโลค่ะเพื่อนๆตามที่ อ่าพี่น้องเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นมาแนะนำวิธีเนาะจ้าเพื่อนๆมันมีหลากหลายวิธีอยู่แต่ว่าอันนี้ยายจิ๋วใส่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น้ำเพิ่นยายจิ๋วก็ต้องเฮ็ดคือเพิ่นเราไม่ต้มหรือจะต้มก็ได้น้ำมะนาวแต่ยายจิ๋วสิต้มค่ะ ยายจิ๋วจะต้มน้ำมะนาวให้สุกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ
ฮ้อนแล้วเอาลงได้พี่น้องยายจิ๋วสิตักฟองอยู่ข้างหน้าหม้อนี่ออกนำเด้อจ้า
นี่คือน้ำมะนาวที่ยายจิ๋วต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำมะนาวสามกิโลแล้วก็น้ำเปล่าอีกสามกิโลค่ะเพื่อนๆยายจิ๋วก็เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดนะคะแต่ว่าก็เอาสูตรมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้หลายแบบจ้าเพื่อนๆค่ะน้ำยายจิ๋วต้มต้มบ่โดนค่ะเอาแค่มันห่อนมันเดือดขึ้นมาแล้วก็ เอายกลงหม้อลงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือหนึ่งกิโลกรัมเด้อพี่น้อง แล้วเราจะค่อยๆใส่จ้าเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดนี่แหละพี่น้องคะ ตามสัดส่วนเนาะตามสัดส่วน ยายจิ๋วจะคน คนไปเรื่อยๆพี่น้องคะคนจนว่าเพิ่นเข้ากันดีดีๆคนจนเป็นเนื้อเดียวกันจ้า พักไว้ให้ฟองเพิ่น ให้เพิ่นเซาเป็นฟองพี่น้อง ดอกข้าวจังสีมะกอก ใส่อ่าขวดหรือภาชนะที่เฮาเตรียมไว้จ้า นี่ค่ะเดี๋ยวยายจิ๋วคนไปเรื่อยๆก่อนนะจ้าเนาะแต่สีสวยมากเลยนะคะทุกคน สีเหมือนน้ำยาล้างจานเราเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนของยายจิ๋ว อ่า ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมันสิยาวเดี๋ยวตอนกรอกก่อนสิกรอกเนี่ยเฮามาเบิ่งสีสันแล้วก็ การใส่งานก็สิใส่ให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่จ้าเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะ มาดูคลิปหน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ